ต่อไปข้อ 97 Young professionals in particularly tend to be very busy and do not have much time to sit at a restaurant to eat lunch. บอกว่าพวกศาสตราจารย์พวกผู้เชี่ยวชาญที่เป็นหนุ่มๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่าง in particularly เป็นการขยายว่าแปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย tend to be very busy tend to be คือมีแนวโน้มที่จะค่อนข้างยุ่งมากและไม่มีเวลามากนักที่จะไปนั่งที่ร้านอาหารเพื่อกินรับประทานอาหารกลางวัน Young professionals เป็นคือพวกผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการใช้อันนี้ได้นะคะ professional เติม s เป็นพหูพจน์หมายถึงหลายคนได้ แล้วก็ tend to be ก็คือเป็น verb เป็น verb เอกเป็น verb พหูพจน์ไม่เติม s ดังนั้น professional เติม s ถูกแล้ว To be very busy and do not have time and ก็คือและก็คือเขายุ่งมากและก็ไม่ค่อยมีเวลา and เป็นสันธานคำเชื่อมโดยได้เลยนะคะนี้ไม่ผิดอะไร ไม่มีเวลาแหละ ไม่มีเวลาที่ to sit at a restaurant คือไม่มีเวลาที่จะนั่งที่ร้านอาหาร to sit ก็ได้ค่ะ ข้อที่ผิดคือข้อ 2 ผิดอย่างไรล่ะ ข้อนี้ in particularly เขาต้องการแปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แต่ว่าอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะ มันไม่ใช่ in particularly ค่ะ มันต้องแก้เป็น in particular ค่ะ ก็คือตัด ly ออกนั่นเอง ข้อนี้แก้ง่ายมากเลย ถ้าน้องอ่านน้องจะแบบ เอ้ย มันมี ly ด้วยเหรอ มันที่จริง ๆ มันไม่มี ly ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นคำขยายเนี่ยต้องแก้จาก particularly เป็น particular ก็คือ in particular นั้นเท่ากับ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมคือ in particular เท่ากับ especially ค่ะ ไอ especial นะคะ ถึงต้องมี ly แต่ in particular ไม่ต้องมี ly นะคะ ข้อนี้ก็ผิดง่ายๆตรงนี้เองว่าน้องรู้ไหมว่า in particular ที่แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เป็นแค่ particular เฉยๆนะ ไม่ใช่ particularly นะคะ ข้อนี้ก็ผิดแก้ไปอย่างง่ายๆเลยนะคะ